มาแล้วหนิงปณิตาเปิดใจเคลียร์ทั้งน้ำตาหลังถูกโยงเลิกสามี บ่อยครั้งที่ครอบครัวของนักแสดงผู้จัดสาวหนิงปณิตามักจะถูกจับโยงประเด็นปัญหาครอบครัวแตกมีบ้านเล็กบ้านน้อยบ้างอย่างก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีประเด็นข่าวนางร้ายหน้าเหวี่ยงขนเสื้อผ้าออกจากบ้านสามีตามรอยรักร้าวขาเตียงหักล่าสุดหนิงปณิตาก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์เคลียร์ชัดๆว่าประเด็นข่าวนางร้ายหน้าเหวี่ยงไม่ใช่เธอแน่นอนแต่ยอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาจริงกำลังปรับปรุงแก้ไขทุกวันนี้ยังอยู่บ้านด้วยกันใช้สถานะสามีภรรยาเหมือนเดิมตอนนี้โฟกัสที่ลูกและครอบครัวเป็นหลักยิ่งในฐานะของคนเป็นแม่ก็ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกส่วนสามีจินจารินธรรมวัฒนะก็มีการพูดคุยกันประมาณหนึ่งแล้วส่วนในอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับน้องนิรินไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หนิงต้องวิงวอนจริงๆข่าวบางข่าวหนิงเข้าใจการทำงานทุกคนหนิงอยากจะขอเวลาจะเขียนข่าวอะไรถึงเรื่องหนิงลูกหนิงอ่านหนังสือเป็นแล้วทุกเรื่องจะถูกจารึกไว้บนโลกออนไลน์ที่ลบไม่ได้ทุกคนที่คอมเมนต์หรือเขียนข่าวไม่มีใครอยากทำร้ายลูกเราแต่การสื่อสารหลายเรื่องอาจสร้างแผลให้เด็กโดยที่ไม่รู้คำพูดบางคำของหนิงก็อาจสร้างแผลให้ลูกโดยไม่รู้ตัวหนิงปณิตากล่าว